โอ้โหเป็นมุมเลย
สามคน
คืออะไร เออ ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือกล้องมันเก็บได้ทีละคน
นี่หิวตลอดเลย อะไรนะ
เกลียดรองเท้าพี่เหรอพี่ไม่ใส่อะ
ทำไมอ่ะ หนูไปไล่ คาถาใส่ห้องพี่ตอน
เอาละแล้วมันเป็นมุมยังไงของมันเนี่ย มันเริ่มจะแบบ
เรียน การแสดง
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ก็จินตนาการมา
เหมือนกันเกลียดเหมือนพี่โคตรหิวเลยเนี่ย
เกลียดเหมือนหิวใช่ไหม ใช่
ได้กลิ่นแล้วหิว
ถูก
หิว
กำลังก่อน
หอมอ่ะต้องหอมขนาดนี้เลยเหรอ
พี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ถ่ายแต่กระโปรง
เศษกลิ่นอ่ะ
นิ่งๆเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายกระโปรงเลย
พี่โคตรเต็มอ่ะ
กลิ่นพิซซ่าหอมมาก
ห้องไหมล่ะ
เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ยใคร
รู้ยัง
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่ารู้ยังคืออะไร
คือเขาดูเดินกัน
ด้วย
โปรโมทไปด้วย เขาสนใจไหม คืออะไร
อุ้ยเปิดหู
อ้าวแล้วเมื่อกี้ฟังที่ไหนกันอ่ะ ไม่ต้องถ่ายรูปกันไหม
ไปดิ
เอาแล้วแม่เอามา
นี่
นี่จอด
โอเค
จอดที่นู่นก็เสียตังค์จอดนี่ก็เสียตังค์จอดไหนก็เสียตังค์
แต่ที่นี่เสียตังค์ค่ะ
เหรอ
แม่บอกว่าไม่
ตกใจแรงปะ
อ่ะ ไอควรอายควร
อ่ะ พี่กินข้าว ถ้าพี่ยังไม่กินกัน
ยังไม่กินกัน
จะไปกินแล้ว
ถ้าพี่ยังไม่กินกัน
หนูรู้ว่าพี่หิว เพราะพวกหนูแบบเสร็จภารกิจพวกพี่ก็จะได้กลับบ้านพักผ่อนไงดีป่ะดีป่ะอันนี้จะรีบไปกินใช่ปะ
ขอตรงๆเลยค่ะ คือความจริงแล้วคือ
หนูหิว
ไม่บ่นตั้งแต่ แกเข้าใจป่ะนั่งอยู่เฉยๆมันย่อยหมดแล้วเว้ย
นั่งอยู่เฉยๆย่อย
อยู่ตั้งแต่ชั่วโมงแรกอะ หิวยังอ่ะกลับบ้านกันนะ
เดี๋ยวนะ
ตามนั้น เฮ้ยเดี๋ยวนะขอคิดดีๆแบบถี่ถ้วนหน่อยนะ ถ้าเกิดเราข้ามไปฝั่งเนี้ย
ขอทางให้ยายนิดนึง
นู่นน่ะ มันนิดเดียวจริงๆ
ยายจะถ่ายรูปยายจะถ่ายรูป ยายเชิญค่ะ ยายถ่ายรูปค่ะ
รู้แต่ว่าจะกินชาบูหรือจะกินปิ้งย่าง
เขย่าดิ ยายจะถ่ายรูป เขย่าเร็วเรียก
เขย่า ไม่ต้องเขย่าด้วยอ่ะเขย่าแล้วน้องจะสนใจไง
เขย่าแล้วเรียก
แล้วเราก็สนใจแล้วเราก็สนใจ
ไปซ้ายขวา
สนนะ
มันมาอันไหนใกล้กว่ากัน
แล้วคือไม่สนเลยนะ รู้ยัง เออไม่สนด้วย รู้ยัง
เปล่าว่าจะกินชาบูหรือปิ้งย่าง ขอเสียงเชียร์ให้ปิ้งย่างหน่อยแล้ว เอาเย่ มันใช่เรื่อง กินอะไรก็ได้แต่ อ่ะกระเป๋าวิ่งสามเป้านะ
ได้หมด
ได้หมดถ่ายรูปมุกเยอะสุดอะ
คือมุกนิ่งมาก
มุกนิ่งสุด ถ่ายรูปมุกกันเถอะ
สรุปวิดีโอมุกหรือรูปมุก
สามเป้า ให้ยืมมือหน่อย นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง นับหนึ่งนับหนึ่ง ทำอะไรเหรอ
ได้ข่าวว่ามุกเด็กสุดนะ
จริง อายุเท่าไหร่เหรอ
ได้ข่าวว่ามุกเด็กสุดนะ
ชอบ
นี่ของใครนี่ของใคร
ของฉัน เฮ้ยได้เนี่ย
เอ้า ใครเป็นของใครเนี่ย
เอาใครได้ใครได้
วันนี้ก็ไม่ได้กิน
ว่างนะฝั่งนี้
แล้วทางนี้ว่า มันเข้าข้าง
เดี๋ยวมา
พี่ว่าแบบถ่ายเร็วดีกว่า
อ่ะฉันให้ห้าเป้าแต่ว่าแกได้แต้มต่อถ้าแกจะอยู่ฝั่งชาบูฉันให้แกแต้มไม่เอาอะไรก็เอามาเถอะ
ส้มตำเถอะ
ส้มตำ
หมุนหมุนนานไป เมื่อยแขน นี่คือออกกำลังกายปะเนี่ย จะทำอะไรไม่อายมุก
ไม่เกรงใจน้องเลยเนาะ
ไม่
ใครโตสุดเนี่ยคนเสื้อดำ
แล้วเป็นคนนำอ่ะ คือถ้าหมุนขนาดนั้นมันจะออกกำลังกายนะ
เมื่อยปะ
เหมือนไหว้
ไปออกกำลังกายไหม
ไหว้ครูต่อยมวยอ่ะ
เออ เอ้ย
สามแล้ว
แนนชนะแล้วแหละ
ชาบู ชาบูก็ได้ชอบเหมือนกันอะไรก็ได้ หิว
อยู่ตรงนี้
แต่ก็อยากกินปิ้งย่าง
แล้วจะเป่าอีจุกเพื่อ
ไม่พี่แนนไม่ได้อยากกินปิ้งย่างนะพี่แนนแค่สนใจที่ว่าไอ้เตาปิ้งย่างอ่ะมันมีชีสเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวชาบูเอาใส่ชีสซื้อชีสเซเว่นมาใส่ให้
เอาป่ะ จะกินไหมอ่ะชาบูล้อมโต๊ะอ่ะไม่ได้เก็บไว้ก่อนนะไปติ่งด้วย
อันนี้เป่ายิงฉุบกันไปเพื่ออะไรเนี่ย พี่เบลพี่เบลพี่เบล ชาบูหรือปิ้งย่าง
เอาเหรอ
ไหนคุณ
เล่าดิคุณล่ม
คุณล่มจะไปไหน
คุณล่มไปด้วยกัน ถามคุณล่มว่าปิ้งย่างชาบู
เออถามคุณดิเออ
ชาบูอย่างเดียวจบ
ไหนคุณล่มไหนคุณล่ม